มารดน้ำทุเรียนกันเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นันก็อยู่ในสวนคือเก่านั่นแหละ ที่เก่าที่เดิมเนาะจ้ะเนาะ วิถีชีวิตชาวสวน วิถีชีวิตของแม่นันเกษตรกรเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแม่นันมีอาชีพทำสวนเนาะจ้ะเนาะ ก็มารดน้ำคือเก่าล่ะจ้ะ มารดน้ำทุเรียนต้นที่เขาติดผลติดลูกเนาะจ้ะเนาะ เรามาดูว่าเราจะรดประมาณไหนเนาะจ้ะเนาะ ลูกเขาจั่งสิบ่ร่วงเนาะ อย่ารดน้ำมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะทุกคน ต้นนี้มีสองรุ่นเนาะจ้ะเนาะ มีสองรุ่นนะคะ ต้นนี้เนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะลูกใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ แม่นันก็จะบอกก่อนนะคะทุกคนว่าในสวนของแม่นันน่ะ ไม่มีระบบสปริงเกอร์เนาะจ้ะเนาะ แม่นันใช้ระบบลากสายยางเอาเนาะพี่น้อง จะรดบริเวณโคนต้นเนาะจ้ะ วางสายยางแบบนี้เนาะ รดเฉพาะบริเวณโคนต้นนะพี่น้อง มีเหตุและผลนะจ๊ะเนาะ เหตุและผลอะไร เป็นหยังคือรดเฉพาะบริเวณโคนต้น ถ้าเรารดออกไปไกลๆนะพี่น้อง ยอดของเขาจะแตกเนาะ ยอดแตก ยอดแตกใบอ่อน แตกแล้วมีผลอีหยัง มีผลอะไรยังไง มีผลเพราะว่าต้นทุเรียนของเราน่ะ เขาจะสลัดลูกของเขาทิ้งเนาะจ้ะเนาะ ทำไมถึงสลัดลูกของเขาทิ้งอ่ะ เพราะเขาคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ตาย เขาก็ไม่สูญพันธุ์ ไม่จำเป็นต้องออกลูกออกผลก็ได้ เพราะว่ายอดของเขาแตกอะเด้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสิบ่หดหลายนะจ๊ะ ถ้ารดน้ำเยอะ ได้กินน้ำเยอะ เราจะรดบริเวณโคนต้นนะจ๊ะ จะไม่รดบริเวณทรงพุ่มหรือว่าใบของเขายื่นไปฮอดไส หมายถึงบริเวณทรงพุ่มนะจ๊ะ จะรดบริเวณนี้ บริเวณนี้เขาสิไหลออกไปเองเนาะพี่น้อง ไหลไปข้างนอก เขาก็คำนวณเอาว่าเขาสิรดมากรดน้อยแค่ไหนแต่ละต้นนะจ๊ะ คำนวณเบิ่งเอา ถ้ามากเกินไป ผลก็จะร่วง ถ้าน้อยเกินไปก็จะทำให้ผลของเขาลีบนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นรดให้พอประมาณเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้มันยาก ย้ายสายยางไปอีกต้นหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาดูต้นนี้กันเนาะจ้ะเนาะ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ก็ยังเป็นหน่วยน้อยๆอยู่พี่น้อง ต้นนี้ก็รู้สึกว่าจะสองรุ่นสามรุ่นคือกันเนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะจ้ะเนาะ มันสะท้อนแสง มันเหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็สิประมาณนี้เลยเนาะจ้ะ อันหน่วยใหญ่แล้วก็มีเนาะพี่น้อง ลูกเล็กๆที่มองเห็นแล้วก็มี กำลังเป็นหางแย้ก็มีเนาะจ้ะเนาะ บางคนสิว่า โอ้ คือดกแท้ มันบ่ดกดอกพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่าเดี๋ยวเราก็สิแต่งออกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิบ่ไว้หลายขนาดนี้ดอก เอาไว้ต้นหนึ่งก็บ่กี่หน่วยจ้ะ ถ้าไว้เยอะเกินไป ลูกของเขาก็จะร่วงหล่น หรือว่าต้นของเขาก็จะโทรมได้นะคะทุกคน ต้นโทรมเฮ็ดให้ต้นตายเร็วเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไว้พอประมาณนะจ้ะ วันนี้แม่นันก็ขออนุญาตรดน้ำให้มันเสร็จก่อนนะคะ